สวัสดีครับพอดีเมื่อวานนี้นะครับพี่ไอซ์เขาได้ไปทานข้าวที่ร้าน Jehjong หมูทอดชื่อดังมานะครับแล้ว Jehjong เขาก็ใจดีมากๆเลยครับนำหมูทอดเอาให้กับพี่ไอซ์นำมาฝากคุณแม่ทานนะครับผม แล้วก็พอดีมีกระแสแฟนเพจใน Facebook และ Twitter เรียกร้องมาว่าอยากเห็นเมนูของ Jekmeng นำมารีเมคกับหมูทอด Jehjong ดูว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงพอดีวันนี้นะครับทีมก็ได้ทำอาหารเลยได้ ลองทำอาหารขึ้นมาเสนอมาสองเมนูนะครับเมนูแรกนะครับก็คือบะหมี่หมูทอด Jehjong นะครับราดซอสตาลโตนดนะครับตำรับของ Jekmeng นะครับฮะซึ่งเมนูนี้นะครับก็คือเราจะใช้บะหมี่ไข่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีหมูทอดของ Jehjong นะครับนำมาราดซอสตาลโตนดนะครับซึ่งตรงนี้ครีมก็จะมามาเพิ่มความเผ็ดเผ็ดเล็กน้อยนะครับโดยการเติมพริกกะเหรี่ยงลงไปนะครับซึ่งทำให้เมนูนี้แซ่บขึ้นมานะครับฮะเมนูต่อไปนะครับก็คือข้าวหมูทอด Jehjong นะครับ remix by CreamCuisine นะครับเมนูนี้นะครับอาจจะเป็นดูหน้าตาธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามันมีอะไรพิเศษล่ะครับก็คือนำข้าวนะครับมาผัดกับสาหร่ายวากาเมะนะครับเป็นสาหร่ายของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คือจะใช้ผักนะครับเราผักตรงนี้เราจะนำไปลวกในน้ำซุปกระดูกหมูนะครับเพื่อทำให้ผักมีความรสหวานกลมกล่อมของน้ำซุปขึ้นมานะครับแล้วที่สำคัญเมนูนี้ เห็นหน้าตานี้เราไม่มีน้ำจิ้มอะไรนะครับครีมก็เลย นำน้ำจิ้มของ Jehjong นะครับซึ่งเมนูนี้นะครับก็คือจะทำให้น้ำจิ้มเนี่ยมันเพิ่มเพิ่มความเด็ดของข้าวขึ้นมานะครับแล้วนอกจากนี้นะครับถ้ากลัวทานแล้วจะติดคออ่า นำเสนอน้ำซุปกระดูกหมูครับที่ใช้ลวกในผักนะครับผมฮะ พอดีวันนี้ก็ลองทำนะครับสองเมนูนี้ซึ่งก็ดีใจมากๆเลยครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับผมฮะ ยังไงก็ลอง ดูกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วถ้าสนใจยังไงก็ลองมาชิมได้ที่ Jekmeng นะครับ